ดหนูออนว่านั่งตรงเนี่ย มันบ่ค่อยจะ featuring ปานใดหนูออนว่า อ้ายหนูออนอยากไปเล่นปูไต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 กับพี่พัด พี่พัดขาเฮาขึ้นไปนั่งข้างบนดีกว่าพี่พัดหนูออนว่าเฮาขึ้นไปนั่งข้างบนดีกว่า
ไปสักกับคุณโออน ตามใจคุณโออนเลยครับ
เชิญค่ะ โดนๆสิพ้อกันเทื่อหนึ่งป๊าดพระเอกในตาเกาสันของแท้แน่นอน เสียงดี แต่ว่าบ่รู้ว่าแอลสิดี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 ว้า ใจเย็นๆสะก่อนมื้อนี้เฮาอยู่นำกันฮอดสอดแจ้งผับบ่เลิกง่ายผับบ่เลิกง่าย เอาแคนมาบัดนี้แคนมา แล้วเพิ่นว่าความลอยเล่ห์ยังบ่ทอมารยาหญิง ถ้าบ่จริงก็ลองมี ญาติแต่แวจะลืมโคง อันว่าของในส่ง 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 ในส่งในส่งในส่ง อันว่าของในส่งเอาเมื่อกลุ่มกะบ่ทอย่านแต่ต่อนอไม่อยู่ ซิวลมแม่นทางตางพี่พัดขา
ครับคุณโออน
เจ้าของ อันยั่วปานนี้ยั่วปานนี้ก็ยังบ่ใจอ่อนอยู่บ่ยั่วให้ปานนี้กองด่าให้ปานนี้ก็ยังบ่ใจอ่อนอยู่บ่เจ้าของ
ครับคุณโออน
เอามือมานี่จับเบิ้งเนี่ยจับเบิ้งมันหน่อยหรือมันใหญ่สมซาสมลือคนเมืองบรบือบ่จับเบิ้งเนี่ยจับเบิ้ง
คุณโออนครับ
อันว่าของในส่ง เอามือกลุ่มกะบ่ทอย่านแต่ตอนน้อไม่อยู่ซิวลมทางตาย เราเมื่อจับ มันกะเตี้ยเนาะเฮ้อเราเมื่อจับ เราเมื่อจับเบิ่งดูอ้ายบัวตุ่มใหญ่ในสีดำและย่านแต่สองมือคำและย่านแต่สองมือคำแม่นบ่วางจนลืมแจ้งก็สิบ่มักเขาแน่จักหน่อยบ่เจ้าของเอายั่วปานนี้แหม
คุณโออนครับ
ค่ะ
ผมว่าคุณโออนนี่เมาหลายแล้วดินี่
พี่พัดมีผู้เงินแม่นบอพี่พัดเลี้ยงผู้ใดไว้
บ่ได้เล่งครับ
พี่พัดเลี้ยงหนูให้ไว้แม่นบอ
โอ้หนูให้ใส่อีกแล้วบัดนี้
นี่แน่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 แบบนี้ไม่ได้นะ แบบนี้ไม่ได้นะ